เฮ้ยนี่ป้าแกล้งพวกผมสองคนมะเนี่ยฮะอาหารรสชาติแบบนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยหมามันยังไม่กินเลยมั้ง เฮ้ยฮัลโหลเปิ้ลอยู่บ้านเปล่า เออดีเลยพอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยนะเลขาเจ้านายผมเนี่ยโทรมาหาผมบอกว่าวันเนี้ยเจ้านายจะนัดไปกินข้าวที่บ้าน ใช่ <laughs> นี่และนัดแบบส่วนตัวแบบเนี้ยผมว่านะตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยอยู่ไม่ไกล <laughs> โอเคได้คุณคุณนะหาชุดหรูๆสวยๆแพงๆใส่ไว้เลยนะเดี๋ยวผมไปรับ อ่าโอเคจ้ะจ้าจ้าสวัสดีจ้า เฮ้ย ดีกว่า
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อพอดีว่าคุณโอ๊ตเจ้านายผมอะครับเขาเชิญมาทานอาหารเย็นที่นี่ด้วยครับ
ค่ะ คุณโอ๊ตแจ้งไว้แล้วค่ะ งั้นเชิญที่โต๊ะอาหารเลยนะคะ เชิญค่ะ
นำเลยครับ ไป
รอสักครู่นะคะ คุณโอ๊ตกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วค่ะ
อ้าวป้า แขกมาบ้านทั้งทีอ่ะ ไม่คิดจะหาน้ำหาท่ามาต้อนรับแขกเหรอ เป็นแม่บ้านภาษาอะไรเนี่ย มารยาททางสังคมแค่เนี้ย ไม่รู้เหรอ โง่ชะมัดเลย
นี่ป้า ผมสองคนเนี่ย มีความสำคัญแค่ไหนป้ารู้ไหม ถ้าผมสองคนไม่สำคัญจริงๆนะ คุณโอ๊ตเนี่ยเขาไม่นัดมากินข้าวเป็นการส่วนตัวแบบนี้หรอก ไปเอาน้ำไป
ค่ะ
นี่ เปิ้ล คุณคอยดูนะ ถ้าผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเมื่อไหร่นะ รับรอง ผมจะพาคุณเนี่ยไปเที่ยวรอบโลกเลย <laughs> ดีไหมจ๊ะ
ดีสิคะ ฉันน่ะอยากไปเที่ยวรอบโลกแล้วก็อยากจะถ่ายรูปมาอวดเพื่อนๆน่ะ
ความคิดดี
อืมโอ้ แล้วคุณน่ะก็ออกรถป้ายแดงด้วยนะ ดีปะ
เฮ้ย
ฉันได้ยินมาว่านางพิมพ์อะที่อยู่ตรงข้ามบ้านเราอะ ลูกสาวมันอะกำลังจะเก็บเงินซื้อรถป้ายแดง พูดแล้วก็หน้าหมันไส้ชะมัดเลย ฉันอยากจะซื้อรถป้ายแดงมาตัดหน้ามันอะอยากจะรู้ว่ามันจะทำหน้าไง เออแล้วคุณน่ะก็จะได้มีรถขับไปอวดเพื่อนที่ทำงานไง ดีปะให้สมกับฐานะผู้จัดการคนใหม่ไง
เออคุณนี่ความคิดดีนะ <laughs> ผู้จัดการใหม่เฮ้ย
คุณโอ๊ตโทรมาบอกว่ารถติดหน่อยอาจจะมาช้า ก็เลยให้ดิฉันเนี่ยยกอาหารมาให้คุณทั้งสองทานก่อนนะคะ
เฮ้ยไม่ได้ดิป้า เจ้านายผมยังมาไม่ถึงจะให้ผมสองคนกินได้ไง เดี๋ยวผมโทรหาคุณโอ๊ตเอง อืมรู้เรื่อง สวัสดีครับคุณโอ๊ต คุณโอ๊ตครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องยกอาหารมาให้พวกผมทานก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมรอทานพร้อมคุณโอ๊ตดีกว่านะฮะคุณโอ๊ตเนี่ยค่อยๆขับรถมาก็ได้นะครับขับสบายๆชิลๆนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ อ่ะฮะ อ๋อ ให้ให้ทานได้เลยใช่ไหมครับ <laughs> ได้ครับได้ได้ได้ครับขอบคุณมากนะครับคุณโอ๊ตครับค่อยๆมานะครับสวัสดีครับ ป้า ยกอาหารมา
ดีค่ะคุณฉันนะหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เป็นเจ้านายภาษาอะไรก็ไม่รู้เนาะไม่รู้จักรักษาเวลาเลยทำตัวแบบนี้ไม่น่านับถือซะเลย
ใจเย็นๆ
เอ้าป้าไม่ได้ยินเหรอที่พูดเนี่ยฉันหิวจะแย่อยู่แล้วนะรีบๆไปเอาอาหารออกมาเร็ว
ค่ะ
พอกันเลยทั้งเจ้านายแล้วก็ลูกน้องเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นคุณ
บ้านนี้คนเป็นอะไรกันวะ
เอานะใจร่มๆอย่าโมโหหิวอย่าโมโหหิวรอรอรอ
นัดมาส่วนตัวทั้งทีเนี่ย ดูดิ อาหารบ้านบ้านมากเลย
นั่นนะเด ผมก็นึกว่าจะเป็นอาหารฝรั่งสปาเกตตี้สเต็กอย่างนี้ โอ้ อ๋อช่างเถอะคุณอันนี้เนี่ยลองชิมหน่อยแล้วกัน อร่อยเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โหหมู เนี่ยป้าหมูเนี่ยนะหัดหั่นก็ดีนะชิ้นใหญ่เกิน กินอะไรดีวะเนี่ย
หืม เค็มมากเลยอ่ะนี่หมูอะไรเนี่ย โอ๊ย ดูดิดูแกงส้มสินี่มันใช่แกงส้มไหมเนี่ยสีอ่อนขนาดนี้มันต้มจืดแล้วจ้าโอ๊ยแสบคอ
เออว่ะ โอ้โห
โอ๊ย
ดูปลาดิ โอ้โหนี่ป้า ปลาเนี่ยนะ ถามจริงเหอะทอดสุกปะเนี่ย เฮ้ยนี่ป้าแกล้งผมสองคนปะเนี่ยฮะอาหารรสชาติแบบนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยหมามันยังไม่กินเลยมั้ง
นี่ป้าเห็นไหมว่าน้ำมันหมดแล้วเอาน้ำมาเติมสิ
เอ้า ป้านี่ทำงานมีเรื่องเลยจริงๆนะ
อ้าวคุณดีม
อุ้ย
มาแล้วเหรอ
อุ้ยคุณโอสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้านายพี่เจ้านาย
อ่าตามสบายตามสบาย <laughs> ขอโทษทีนะที่มาสาย
ไม่เป็นไรครับ
พอดีแม่บ้านที่บ้านเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ผมก็เลยต้องขับรถไปส่งที่โรงพยาบาล อ้อคุณ หมอเขาบอกให้ป้านิดแกนอนรอดูอาการอีกสักวันสองวันนะ
ค่ะคุณ
เออคุณมาทานข้าวด้วยกันเลยสิสงสัยหิวกันแย่เลยเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างรสชาติอาหาร
ก็ดีครับ
คือภรรยาผมเนี่ยก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่ง
ฮะ
ฮะ
ภรรยาเหรอคะ
ภรรยา
รสชาติอาหารเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะแต่ความตั้งใจเนี่ยเกินร้อยเลย
ครับ
ขอบคุณนะสำหรับอาหาร
จ้ะ
อ๋อคุณนี่คุณดีมนี่ไงที่ผมบอกว่าจะให้คุณช่วยดูนิสัยใจคอให้หน่อย ว่าเหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการบริษัทของเราไหม
รสชาติอาจจะไม่ดีมาก อาจจะเค็มไปหวานไป หน้าตาอาหารอาจจะดูไม่น่าทาน พี่ก็ต้องขอโทษน้องทั้งสองด้วยนะคะ
ได้ครับ
พี่จะทำกับข้าวไม่เก่ง ปกติป้านิดแม่บ้านที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องอาหารตลอด คุณคะ เดี๋ยวถ้าทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ฉันขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวก่อนนะคะ
ได้สิครับที่รัก นี่แหละ บอสใหญ่ตัวจริงของบริษัทเรา
โอ้
สั่งอะไรเนี่ยผมต้องยอมทำทุกอย่างถวายหัวให้เลย
โอ้ถวายหัวเลยเหรอครับ
พี่ได้ยินมาว่าเราเป็นคนทำงานดีมีความสามารถ แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอก คือนอกจากจะทำงานดีแล้วเนี่ย ทัศนคติก็จะต้องดีตามด้วย การทำความดีก็ต้องทำดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่ทำแค่ต่อหน้าแล้วหวังผลประโยชน์
ครับ
เพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่า คนที่อยู่ต่อหน้าเราเน่ะ เขาเป็นใคร
ครับ
พี่เองก็ไม่ได้แนะนำตัวตั้งแต่แรก ก็เลยทำให้น้องทั้งสองเข้าใจผิด
อ่าครับ
เอาเถอะจ้ะ งั้นก็กินข้าวกันเลยดีกว่าเนาะ
โอ้ครับผม
คุณก็ทานเยอะๆนะคะ
ได้สิผมว่าหิวมากเลยเนี่ยไป ทานข้าวกันทานข้าวกันเอาเต็มที่เลยนะตามสบายเลย
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ให้อิ่มนะ
อะไรก็
ค่ะ
ครับ
อร่อยมากๆค่ะ
อ่า
จ้า
ฝากติดตามด้วยนะคะ ชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆสะท้อนสังคมไทยค่ะ